สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ โดยมีชาวต่างชาติสงสัยแล้วตั้งคำถามว่า ทำไมฝรั่งถึงชอบเมืองไทย ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบไปประเทศที่พัฒนาแล้วและสะอาดกว่า ในทวีปเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน เรามาลองฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ประเทศไทยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในแดนไกล มีความปลอดภัย ทำให้มีกำลังซื้อมากขึ้น ในประเทศที่มี จี ดี พี สูงกว่า หรือมีดัชนีการพัฒนาที่สูงกว่า ไม่ได้หมายความว่าผู้อยู่อาศัยจะมีความสุขมากขึ้น เมื่อตอนที่ฉันไปทำงานที่เกาหลี ทุกคนถามว่าฉันไปที่นั่นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า นี่เป็นคำถามแปลกๆสำหรับฉันไม่เคยรู้สึกอย่างนั้น ฉันก็แค่อยากจะสนุกและท่องเที่ยวเพื่อที่จะสัมผัสกับวัฒนธรรม และออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆชาวเกาหลี ฉันรู้จักคนญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย และจีนจำนวนมาก รวมถึงชาวตะวันตกที่ย้ายมาอยู่เมืองไทย เพราะเป็นความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย ไม่ใช่แค่ชายหาด ไม่ใช่แค่ค่าครองชีพ ไม่ใช่แค่ผู้คนเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครสำหรับประสบการณ์ชีวิตและสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา เพื่อนชาวญี่ปุ่นของฉันบอกว่า เขาชอบทำงานในประเทศไทย เพราะบรรยากาศที่เป็นสากลทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโลกจริงๆ ไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้น เมื่อเขาอาศัยและทำงานในประเทศไทย เขามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากมายในกรุงเทพ รวมถึงชาวญี่ปุ่นด้วยกัน และชาวต่างชาติชาติอื่นๆด้วย ฉันชอบเมืองไทย และเมืองขนาดรองๆลงไปของจีน ในเมืองใหญ่ๆของจีน ตำรวจทั้งหมดถูกซื้อมาโดยมาเฟีย บางพื้นที่มันสกปรกมาก มีมลพิษ ทำให้มองเห็นไม่เกินสิบฟุต จีนเองก็ไม่ได้เป็นมิตรกับการลงทุนจากต่างชาติมากนัก ดังนั้นฉันจึงลงเอยที่ประเทศไทย กรุงเทพมีพัฒนาการของเมืองเป็นอันมาก มีความสะอาดมากขึ้น ฉันสามารถใช้วันหยุดสุดสัปดาห์บนเกาะต่างๆในประเทศไทย แล้วกลับสู่กรุงเทพเพื่อประชุมเรื่องธุรกิจในวันจันทร์ ฉันสามารถไปเยี่ยมเพื่อนที่เกาหลีหรือญี่ปุ่นได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะค่าครองชีพในประเทศไทยต่ำ ทำให้ฉันได้ประหยัดเงินและไล่ตามความฝันอื่นๆได้ง่ายขึ้น ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุด หากคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจด้านดิจิทัล คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้คนเวียดนามมาตอบกลับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาและมีความสกปรกมากโดยเฉพาะในกรุงเทพ มีถังขยะอยู่ทั่วไปและมลพิษทางอากาศก็น่ารังเกียจ อากาศไม่ได้สะอาดโดยเฉพาะในช่วงที่เขาเผาทุ่งทางภาคเหนือของประเทศ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ยากจน แต่ก็มีการพัฒนาสูงกว่ากัมพูชา คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน ก็เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมเช่นเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกับประเทศไทย ที่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และฮ่องกง ไม่มีชายหาดตลอดทั้งปี แล้วที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็มีฤดูหนาวที่ค่อนข้างรุนแรง เช่นเดียวกันกับไต้หวัน มีอากาศหนาวเย็นกว่าประเทศไทยมาก ดังนั้นหากคุณมาจากยุโรปหรือทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา คุณคงไม่อยากเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างแน่นอน คุณอยากจะเจอประเทศที่มีอากาศแบบอุ่นมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา คำถามของคุณมีความเข้าใจผิด ฉันคิดว่านักท่องเที่ยวมักชอบไปเที่ยวประเทศที่พัฒนาแล้วมากกว่า ขอเปรียบเทียบระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับไทย ญี่ปุ่นมีการพัฒนาเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่น ระบบขนส่งสาธารณะของโตเกียว โตเกียวอาจเป็นมหานครที่ดีที่สุดของโลก โดยทั่วไปแล้ว โตเกียวเป็นเหมือนเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ มีโครงสร้างพื้นฐานเป็นระดับโลก ไม่มีการฉ้อโกง และมีความปลอดภัยเป็นอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยว นอกโตเกียวมีภูมิประเทศที่สวยงาม และเขตภูมิอากาศที่แตกต่างกันมาก คือตั้งแต่พื้นที่ฤดูหนาวแบบไซบีเรียในฮอกไกโด ไปจนถึงชายหาดเขตร้อนในโอกินาวา ฉันรักญี่ปุ่น ฉันอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ แต่นี่ไม่ใช่ประเทศสำหรับการผจญภัยจริงๆ เนื่องจากทุกอย่างดำเนินการและจัดระเบียบด้วยคู่มือและตารางเวลาที่แน่นอน ไม่มีอาหารริมทางที่ยอดเยี่ยมและราคาถูก หรือมีชายหาดที่บริสุทธิ์ ยกเว้นว่าคุณจะบินไปโอกินาวา ในช่วงสั้นๆ ทุกอย่างดีจริงๆ แต่คุณต้องควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวด มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับนักเดินทางที่มีงบประมาณจำกัด ไม่มีอะไรที่ถูกในญี่ปุ่น หากคุณมีงบประมาณที่ไม่มากนัก ญี่ปุ่นก็ไม่เหมาะกับคุณ ด้วยเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือยูโรต่อวัน รวมค่าโรงแรม คุณจะไปได้ไม่ไกลจากโตเกียว ประเทศไทย เงินที่คุณต้องใช้สำหรับโฮสเทล หรือที่พักระดับล่างในโตเกียว จะทำให้คุณได้ห้องพักของโรงแรมระดับ สามถึงสี่ ดาวในกรุงเทพ ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีส่วนหนึ่ง เช่น สนามบิน รถไฟฟ้า การดูแลสุขภาพชั้นหนึ่งสำหรับชาวต่างชาติ แต่ประเทศไทยมีระบบรถไฟที่ไม่ดี บนถนนเองก็ไม่ปลอดภัยมากนักจากผู้ขับขี่ที่ประมาทและไม่เคารพกฎจราจร แต่อาหารราคาถูกจริงๆ สามารถปาร์ตี้ด้วยเงินไม่กี่ดอลลาร์ บนชายหาดที่ยอดเยี่ยม และมีกฎระเบียบน้อยกว่าญี่ปุ่นมาก คอมเมนต์ต่อมา มีคนเข้าใจผิดเป็นอย่างมากเกี่ยวกับประเทศไทยว่าไม่มีการพัฒนาและไม่สะอาด ซึ่งไม่เป็นความจริง ใช่ อาจจะมีบางจังหวัดที่ยังไม่ได้รับการพัฒนามากนักในประเทศไทย แต่ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย มีการพัฒนาเช่นเดียวกับเมืองใหญ่อื่นๆในประเทศตะวันตก กรุงเทพมีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน และระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมีขนาดใหญ่หรูหรา เมื่อฉันนึกถึงประเทศที่ไม่พัฒนา ฉันจะนึกถึงลาว กัมพูชา พม่า ฟิลิปปินส์ กรุงเทพในสายตาของฉันอยู่ในประเภทเดียวกับสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง เกาหลีใต้ เนื่องจากมีค่าครองชีพที่ถูก และมีโครงสร้างพื้นฐานที่สะดวกสบาย เหตุผลหลักประการหนึ่งที่ชาวต่างชาติชอบที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นเพราะคุณมีฐานะร่ำรวยกว่าสามเท่า เพียงแค่อาศัยอยู่ที่นี่ ฉันทำงานให้กับบริษัทต่างประเทศที่มีสำนักงานในประเทศไทย ฉันได้รับเงินเดือนตามปกติ ฉันอยู่คอนโดมิเนียมสูงหรูหรา เพียง ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องค่าผ่อนรถ เพราะระบบขนส่งสาธารณะพาฉันไปได้อย่างง่ายดายทุกที่ที่ฉันต้องไป และใช้แท็กซี่ ฉันสามารถไปได้ทุกที่เมื่อฉันต้องการ การใช้ชีวิตในกรุงเทพ ประเทศไทยเรียบง่าย และเครียดน้อยกว่าในลอนดอน นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ชาวต่างชาติจำนวนมากในประเทศไทย เลือกที่จะอาศัยหรือเกษียณที่นี่ และไม่ต้องการกลับไปที่ประเทศบ้านเกิด คอมเมนต์ต่อมา ไม่ใช่ว่าชาวต่างชาติทุกคนจะชอบประเทศไทย ฉันเป็นชาวต่างชาติ แต่ฉันชอบประเทศญี่ปุ่นจริงๆ ผู้คนมีอัธยาศัยดี มีถนนที่สะอาดและปลอดภัยมากกว่าประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันเลือกที่จะเกษียณในกรุงเทพ เพราะค่าครองชีพไม่แพง ฉันชอบสภาพภูมิอากาศและสถาปัตยกรรมของประเทศไทย รวมถึงผู้คนส่วนใหญ่ ฉันอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้านคนมุสลิมในกรุงเทพ ฉันมีเงินบำนาญเล็กๆน้อยๆ และเพียงพอที่จะประหยัดเงินได้ในแต่ละเดือน คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเงิน สิบห้า ดอลลาร์ต่อวันที่นี่ ฉันเคยอาศัยอยู่ประเทศจีนประมาณ สิบเจ็ด ปี ฉันคิดว่าจีนเป็นประเทศที่มีความสกปรก คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ไกลจากกรุงเทพในภาคอีสาน ซึ่งน่าจะเป็นภาคที่ยากจนที่สุดของประเทศไทย แต่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี แม้แต่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลที่สุดก็ยังมีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ อำเภอที่ฉันอยู่เป็นอำเภอเล็กๆ แต่ยังมีเทสโก้โลตัสเป็นของตัวเอง สาเหตุที่ฉันชอบที่นี่ก็คือวัฒนธรรมชาวพุทธ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ ผู้คนที่สุภาพและมีมารยาทดี ภาคอีสานอาจจะยากจน แต่ก็มีอารยธรรมมากมาย มากกว่าประเทศที่เรียกว่าพัฒนาแล้วหลายแห่งของโลก คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยู่ที่หัวหินเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา คนไทยโดยทั่วไปใช้ชีวิตด้วยสำนวนว่า แล้วแต่คุณ ซึ่งมีความหมายมากกว่าที่คิด ในประเทศตะวันตกหลายประเทศที่ฉันเคยอาศัยอยู่ ฉันไม่เคยรู้สึกอิสระและสะดวกสบายเท่าที่ฉันทำได้ในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันจะเพิ่มเหตุผลของคนชอบประเทศไทย นอกเหนือจากการเงิน ที่เงินดอลลาร์ของคุณจะสามารถทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างราชาได้ หนึ่ง ความงามตามธรรมชาติของประเทศและชายหาด สอง ความเป็นมิตรของผู้คน สาม วัฒนธรรมและประเพณีทางพุทธศาสนาที่หลากหลาย คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา โดยรวมแล้วจำนวนคนจนมีมากกว่าคนรวย สลัมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพ ถ้าหากคุณไม่เห็นคนขอทาน เป็นเพราะขอทานเป็นสิ่งผิดกฎหมาย กรุงเทพไม่ใช่ยูโทเปีย เช่นเดียวกับเมืองใหญ่อื่นๆในโลก มีอาชญากรรม การโจรกรรม และปัญหาสังคมอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยมาเที่ยวกรุงเทพเป็นเวลาสองเดือน ตอนนี้ฉันอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ แต่หากเปรียบเทียบกันแล้ว กรุงเทพวุ่นวาย เสียงดังมาก การจราจรเป็นฝันร้าย และมีกลิ่นน้ำเน่าในขณะที่เดินไปตามถนน กัวลาลัมเปอร์เหนือกว่ามากในทุกด้าน คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกัน และอยู่ที่นี่มานานกว่าสี่ปีแล้ว ฉันเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับความคิดข้างต้น กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ มีทุกสิ่งที่เมืองใหญ่สามารถนำเสนอได้ และมีห้างสรรพสินค้าที่เหนือกว่าห้างสรรพสินค้าที่อื่น เท่าที่ฉันเคยไปมา อย่างไรก็ตาม สำหรับประเทศไทยโดยรวมแล้ว ถือว่าสกปรกเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ตามที่ระบุไว้ในหัวข้อประเด็น ผู้คนมักจะทิ้งขยะจากหน้าต่างรถ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ในหมู่บ้านที่ฉันอยู่นอกตัวเมืองเชียงรายไม่มีบริการเก็บขยะ ชาวบ้านจำนวนมากต้องนำขยะมูลฝอยมาทิ้งไว้ข้างถนน ซึ่งมีการเผาเป็นระยะระยะ แต่ในเมืองใหญ่ๆ ที่มีประชากรหนาแน่นจะมีบริการ นอกเหนือจากแง่มุมที่สกปรกแล้ว ประเทศไทยยังมีจุดด้อยคือ มีประชาชนจำนวนมาก มีการศึกษาต่ำ มีค่าแรงต่ำ การขาดโอกาสของประชาชนในด้านต่างๆ มีตำรวจและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุจริต ทำไมชาวต่างชาติถึงชอบอยู่ที่นี่ มีเหตุผลมากมาย เช่น พวกเขามีความเป็นอิสระมากขึ้นที่นี่ อีกประการหนึ่งคือค่าครองชีพที่ต่ำ อาหารมีราคาถูก ตราบใดที่คุณชอบกินอาหารไทย ฉันอยู่กับภรรยา สามารถรับประทานอาหารแบบไทยได้ ถ้าคุณเลือกกินอาหารตะวันตก จะมีให้บริการในกรุงเทพและเมืองใหญ่ๆ แต่ในเมืองเล็กๆ มีทางเลือกน้อยกว่า ประเทศไทยติดอันดับของโลกในเรื่องของการเสียชีวิตบนท้องถนน จากคนขับรถที่น่ากลัว มีความประมาท ขาดมารยาท และไม่มีวินัยจราจร โดยรวมแล้วฉันคิดว่าคนชอบเมืองไทย เพราะค่าครองชีพเป็นหลัก ถ้าหากคุณสามารถมองข้ามแง่ลบไปบ้างก็ได้ ประเทศไทยก็เป็นสถานที่ที่ดี ฮ่าฮ่า ฉันชอบประเทศไทยเกือบตลอดเวลา แต่มีหลายครั้งที่มันน่าหงุดหงิด คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคาย จังหวัดที่อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพ อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง หนองคายแม้ว่าจะไม่ได้รับการพัฒนาเท่ากับกรุงเทพ แต่ฉันอยู่ที่นี่ได้แบบสบายๆ มีอินเทอร์เน็ตที่ดี โรงพยาบาลที่ดี อาหารอร่อย ผู้คนน่ารัก อากาศดี และสะอาด นอกจากนี้หนองคายยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ มีข้าวของต่างๆขาย เช่น ปลาแซลมอนรมควัน และขนมปังฝรั่งเศส คอมเมนต์ต่อมา ฉันกับภรรยาอยู่ที่กรุงเทพ แปด ปีกว่าแล้ว ฉันเกษียณแล้ว และอาศัยอยู่ในคอนโด สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร บนถนนสุขุมวิท ฉันจ่าย หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน รวมทั้งค่าสาธารณูปโภค ฉันสามารถจ่ายในราคาเหล่านี้ได้ การเดินทางไปไหนมาไหนในกรุงเทพ ถูกกว่านิวยอร์ก อาหารตะวันตกก็มีมากมาย สิ่งที่ฉันอยากจะเพิ่มเติมคือความสะอาด คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยไม่ได้พัฒนาเท่าจีน ญี่ปุ่น หรือสิงคโปร์ แต่นำหน้าฟิลิปปินส์และเวียดนาม มีระบบการศึกษาที่ดี และมีชนชั้นกลางเพิ่มขึ้น มีระบบสุขภาพที่ดีมาก และดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านมาก แต่ต่ำกว่าสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียนิดหน่อย อย่าลืมว่าระบบสุขภาพของสหรัฐอเมริกาก็มีช่องว่างอยู่บ้าง ประเทศไทยมีการขนส่งภายในประเทศที่ดี ตั๋วเครื่องบินมีราคาถูก รถเมล์เป็นระบบที่คนยากจนใช้ ผู้คนเป็นมิตร แต่น่าเสียดายที่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ คอมเมนต์ต่อมา เหตุผลหลักที่ผู้ชายชอบย้ายมาอยู่เมืองไทยก็คือ การติดต่อกับผู้หญิงไทยนั้นง่ายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณมีรายได้ดี คุณจะกลายเป็นเป้าหมายที่น่าดึงดูดสำหรับผู้หญิงไทยในพื้นที่ ผู้ชายตะวันตกที่ไม่ได้รับความสนใจจากผู้หญิงในประเทศบ้านเกิดของตัวเอง แต่เมื่อเขาอยู่ที่นี่ พวกเขาเริ่มได้รับความสนใจ เขาเลยชื่นชอบที่นี่ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว ไม่มีที่ไหนเทียบได้ ฉันเดินทางไปยังต่างประเทศบ่อยครั้งในฐานะนักท่องเที่ยว มีหลายประเทศที่เคยไป เช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร มาเลเซีย สิงคโปร์ ตุรกี และอื่นๆ แต่ประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆที่ฉันชอบ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของคนต่างชาติในประเด็นที่ว่าทำไมฝรั่งถึงชอบเมืองไทย ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบประเทศที่พัฒนาแล้วและสะอาดกว่า ในภูมิภาคเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ